โอ้โห พุฒจุ๋ยอวดภาพน้องพีเจครบหนึ่งเดือน ไม่น่าเชื่อเป็นแบบนี้แล้ว กำลังอยู่ในช่วงเห่อลูกหนักมากเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับครอบครัวของนักแสดงสาว จุ๋ยวรัทยาและพระเอกหนุ่ม พุฒพุฒิชัยย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า จุ๋ยได้คลอดลูกชายคนแรก สวัสดีครับ ผมชื่อน้องพีเจ เด็กชายพิศราพงศ์เกษตรศิลป์คุณพ่อพุฒกับแม่จุ๋ยนะครับ เกิดเมื่อวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ทับสิบเอ็ดทับยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับ มาด้วยเสียงร้องที่ดังกังวานน้ำหนัก สามจุดหนึ่งสี่ห้า กิโลกรัม แข็งแรงสมบูรณ์ดี ผมคิ้วดกดำมาเลยครับ คุณหมอรวงพึ่งหมอเดช เอ็น บี ของผมกล่าวครับ หลังจากวันนั้นจนถึงตอนนี้ น้องพีเจอายุครบหนึ่งเดือนแล้ว โดยล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า พุฒได้โพสต์ภาพน้องพีเจพร้อมทั้งระบุข้อความว่าครบหนึ่งเดือน ผมเริ่มจ้ำม่ำขึ้นแล้วครับ ผมกินเก่งมากครับ ไม่อิ่มไม่นอนครับ แอท พี เจ พี เจ พิท แอท วรัทยา ต้องบอกเลยว่าน้องพีเจในตอนนี้น่ารักแถมยังจ้ำม่ำสุดๆเลยค่ะขอขอบคุณภาพครอบครัวจุ๋ยวรัทยา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ